สวัสดีค่ะ จากร้าน Make Race Shop ค่ะ วันนี้รีวิวสินค้ากับชุดเลนส์ Projector Xenon นะคะ ลูกค้าติดปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่างเนื่องจากเป็นจานฉายแบบ reflector หลอดแสงเหลืองไฮโลเจนจากโรงงานนะคะ ค่าความสว่างไม่เพียงพอต่อการใช้งานค่ะ มองถนนไม่ชัดเจน การขับขี่ค่อนข้างอันตรายนะคะ เมื่อไฟหน้าไม่สว่างค่ะ วันนี้ทางร้านได้ทำการติดตั้งตัวเลนส์ Projector Xenon ให้ใหม่นะคะ ติดตั้งเสร็จไฟหน้าสว่างกว่าเดิมเยอะหลายเท่าเลยนะคะ มีการวัดค่าแสงให้ก่อนติดตั้งหลังติดตั้งค่ะ ติดตั้งเสร็จมีการปรับตั้งไฟด้วยเครื่องมาตรฐานนะคะ ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางแน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ติดปัญหาไฟหน้าไม่สว่างอยากจะอัปเกรดไฟหน้านะคะ ปรึกษาที่ร้าน Make Race Shop ได้นะคะ ทางร้านรับอัปเกรดไฟหน้าให้สว่างค่ะ ขอบพระคุณค่ะ